สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้8:30นะคะ มากินอาหารเช้าจ้าพี่น้อง พูดคุยธรรมดานะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ ไปโรงพยาบาลมา ก็ไม่มีอะไรธรรมดาจ้ะ ไปตรวจสุขภาพมา ได้หยุกได้ยามากินเยอะแยะจ้ะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้มีเรื่องอะไรจะมาคุยเรื่อง เรื่องที่ดังๆตอนนี้น่ะ พูดถึงโทรศัพท์นะ พูดถึงโทรศัพท์ของผู้ตาย คดีน่ะจบไปแล้วแหละ แต่ว่ายังมีเรื่องที่ว่า ยังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้คือเรื่องโทรศัพท์ส่งคลิปนั่นน่ะ ที่คุณแม่เป็นคนส่งไปให้ พูดถึงว่า คนที่ปล่อยคลิปเนี่ยมีความผิดไหมก็คือว่า ถ้าเกิดมีการยินยอมกันน่ะนะถ้าเกิดมีการยินยอมกัน หรือมีการซื้อขายโทรศัพท์อย่างเงี้ย ก็ไม่มีความผิดนะพูดถึงนะเขาไม่มีความผิดนะถ้าเกิดเขาจะ ปล่อยคลิปออกมาอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะไม่มีความผิดเพราะว่าเป็นการสมยอมเป็นการยินยอม ส่งไปให้แล้วเป็นการซื้อขายอะไรแบบนี้ไง ถ้าเกิดว่าขายแต่โทรศัพท์แต่ว่าซิมการ์ดเนี่ยเราเอาไว้อย่างเงี้ยก็น่าจะดีนะคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเก็บโทรศัพท์ลูกไว้เนี่ย ก็เอาซิมการ์ดนะเก็บซิมการ์ดไว้ขายเฉพาะโทรศัพท์ไปพูดถึงอะนะ แต่ทีนี้มันอาจจะมีผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้ด้วยนะ เพราะในโทรศัพท์มันมีคลิปอะไรหลายๆคลิปใช่ไหมล่ะ คนที่ต้องการโทรศัพท์ก็อยากจะได้ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีการ ซื้อขายกันก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้ด้วยนะเพราะว่า ก็ไม่รู้ด้วยก็รู้ตามก็ดูตามข่าวอะนะพูดถึงอะนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการยินยอมให้โทรศัพท์ไป แล้วก็มีการถ้ามีการซื้อขายด้วย ทีนี้ถ้าเกิดเขาปล่อยคลิปออกมาเนี่ย คนที่ว่าซื้อไปก็อาจจะไม่มีความผิดนะพูดถึงอะนะ พูดถึงแล้วอะนะ เป็นความสะเพร่าของคุณแม่เองที่ว่าขายที่ยินยอมให้โทรศัพท์กับคนอื่นไป เป็นการยินยอมไง ทีนี้จะไปเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้เพราะว่าผู้ตายเนี่ยคือตายไปแล้ว ถ้าเกิดว่า คลิปทำโพสต์คลิปออกมาเนี่ยทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเดือดร้อนใช่ไหมได้ เป็นผู้เสียหายใช่ไหมแต่ว่าคนเสียหายเนี่ยคือผู้ตายเสียชีวิตไปแล้วทีนี้จะไปเรียกร้องอะไรได้ เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ย มอบให้ญาติพี่น้องไปแล้วใช่ไหมล่ะมอบให้ญาติพี่น้องไปแล้วพี่น้อง อย่างคุณแม่เนี่ยมีสิทธิ์ใช่ไหมล่ะถ้าคุณแม่จะไปซื้อจะไปขายอะไรก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของคุณแม่แล้วทีเนี้ยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าการที่เป็นแม่คนนะพูดถึงอะนะ ทำ คือแบบว่าโทรศัพท์เนี่ย เราเอาซิมการ์ดออกเราใช้เองก็ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากเก็บไว้ใช่ไหมล่ะ ก็เอาซิมการ์ดออกมาซิมการ์ดมันมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในซิมการ์ดใช่ไหมล่ะ เอาซิมการ์ดออกมาแล้วทีนี้เอาเฉพาะโทรศัพท์ขายให้ขายไปพูดถึงอย่างเงี้ยนะ เราก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ใช่ไหมล่ะ มันอาจจะมีรูปภาพหรือว่าเราต้องการอยากจะได้แบบว่า เป็นรูปภาพของรูปเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึกและอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นค่อยนะถ้าเป็นค่อยจะทำแบบว่า เอาโทรศัพท์ไปเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วจะทำอัดจะอัดวิดีโอจะอัดซีดีไว้ จะอัดซีดีไว้จะอัดเป็นแผ่นซีดีไว้ทีเนี้ย ซิมการ์ดก็ทำลายไปใช่ไหมล่ะ โทรศัพท์ถ้าเราไม่ต้องการใช้เองเราก็ขายไปใช่ไหมล่ะถ้าเกิดไม่อยากเก็บไว้อะนะพูดถึงอะนะพูดถึงคุณแม่นะ แต่ทีนี้มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ว่ามันอาจจะเกิดผลประโยชน์อะไรเงี้ย มันอาจจะมีผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้ด้วยแล้วนะพูดถึงอะนะพูดถึงอะนะ คดีนี่คือจบไปแล้ว คดีน่ะจบไปแล้วแหละ คดีก็คือสรุปผลไปแล้วจบไปแล้วอะนะ ก็คือว่าจับตูดใครดมไม่ได้หรอก <laughs> เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานเขาก็ตามหลักฐานอะไรต่างๆแล้วก็สรุปคดีออกมาแล้วใช่ไหมล่ะ ทีนี้จะไปเรียกร้องอะไรอีกล่ะทีเนี้ยถ้าว่าญาติผู้ตายก็ไม่เดือดร้อนญาติผู้ตายก็ไม่เดือดร้อนใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่ได้ไปแบบว่า เขาก็ยินยอมตามที่ว่าสรุปคดีแล้วนะก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วคิดว่านะแต่ทีนี้มันมาเป็นกระแสที่ว่ามาปล่อยคลิปออกมาทั้งที่ผู้ตายนะตายไปแล้ว ที่ว่าโทรศัพท์เนี่ย ทางตำรวจเนี่ยเขาเอาไปเช็ครายละเอียดแล้วมันไม่มีหลักฐานที่ว่า จะไปเกี่ยวข้องกับผลคดีอะไรเงี้ยไปเกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยก็ถึงได้คืนไปให้กับ ญาตินะก็ถึงได้คืนไปให้กับญาติทีนี้โทรศัพท์เครื่องนั้นก็มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วทีนี้คนอยากจะได้คือ มันอาจจะมีผลประโยชน์อะไร ก็ได้ใช่ไหมมันอาจจะมีผลประโยชน์อะไรก็ได้เขาต้องการโทรศัพท์นั้นเพื่อ เขาอาจจะไปทำกระแสก็อาจจะไปเอาโพสต์รูปไปเป็นกระแสแล้ว ทำให้มีแบบว่า คนยอดดูอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าคนจะดูเป็นล้านๆใช่ไหมล่ะคนจะดูเป็นล้านๆคน มันอาจจะเกิดผลประโยชน์กับคนที่อยากได้ก็ไม่รู้ด้วยนะอันนี้ก็ไม่รู้ด้วยนะพูดถึงอะนะตอนนี้ที่ว่าเป็นประเด็นกันตอนเนี้ยที่ว่าคนดู คนตามข่าวก็ไม่ได้หลับได้นอนก็มามัวแต่มา ทุกข์ร้อนไปด้วย คนที่ติดตามข่าวก็มาพอทุกข์ร้อนไปด้วยก็มา สรุปว่าคุณแม่เป็นคนส่งให้เองนะคะคุณแม่นะคะ ทางที่จริงแล้วไม่น่าจะส่งนะพูดถึงแล้วนะไม่น่าไปส่งเพราะว่า คนที่ต้องการโทรศัพท์นี่ก็คือว่าไม่เกี่ยวข้อง คือช่วยอะไรไม่ได้ในทางคดีนะพูดถึงคนที่จะช่วยได้ก็คือทนาย ก็คือทนายใช่ไหมล่ะทนายเอาไปให้ทนายดูแล้วโทรศัพท์ไม่มี คือไม่มีผลอะไรกับรูปคดีแล้วทีนี้ก็คืนไป คุณแม่ก็อาจจะคิดว่าโทรศัพท์ไม่มีประโยชน์แล้วก็อาจจะมีประโยชน์กับคนอื่นคนอื่นอยากได้นี่ใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะให้ไปแล้วอาจจะขายมีการซื้อขายกันอะไรอย่างเงี้ยนะพูดถึงอันเนี้ย พูดถึงแบบนี้นะ ไอคนที่ต้องการโทรศัพท์ก็อาจจะ เอาไปสร้างแบบให้มันเกิดผลประโยชน์ขึ้นมา อะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะพูดถึงอะนะพูดตามหลักอะนะ พูดตามความคิดเห็นอะนะ ถ้าพูดถึงถ้ามีการซื้อขายโทรศัพท์แบบนี้ถ้าคนที่ได้โทรศัพท์ไปเนี่ยเอาไปโพสต์รูปต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดจะเรียกร้องอย่างนี้คุณแม่ก็ไปเรียกร้อง ก็แล้วแต่คนที่ซื้อไปจะยินยอมคืนให้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเขาคืนให้ก็ต้องคืนเงินเข้าไปใช่ไหมล่ะมันเป็นแบบนี้ ต้องไปคุยกันว่าจะยินยอมหรือเปล่าถ้าจะเอาอยากได้โทรศัพท์คืนนะถ้าเกิดว่าพูดถึงในการว่าซื้อขายกันไปแล้วอะนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้คืนคุณแม่ก็ต้องไปพูด อยากได้โทรศัพท์คืนไม่อยากให้ปล่อยคลิปออกมาแล้ว มันจะเกิดความเสียหายจะเกิดมันไม่ดีกับ ผู้ตายเพราะว่าผู้ตายเนี่ยตายไปแล้วใช่ไหมล่ะ คุณแม่ก็อาจจะไปพูดคุยได้กับคนที่ซื้อโทรศัพท์ไปก็อาจจะมีแบบว่า คืนเงินให้ไปแล้วแต่ทางนู้นเขาจะยอมหรือเปล่าถ้าเกิดเขายอมก็โอเคถ้าเกิดเขาไม่ยอมก็คุณแม่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มีการซื้อขายกันไปแล้วนะคะ เป็นการว่าคุณแม่ยินยอมไปแล้ว นะพูดกันอย่างนี้นะ จะพูดถึงประเด็นนี้นะวันนี้นะ <laughs> เพราะว่าติดตามข่าวแต่ละช่องแต่ละช่องก็ เหมือนกันน่ะเพราะข่าวออกมาเยอะก็มีแต่ข่าวเดียวนี่แหละ พูดทำให้แบบว่าคนติดตามไม่ได้หลับได้นอนมัวแต่มาทุกข์มาอะไรด้วยคนที่แบบว่าไม่เกี่ยวข้อง ก็คือคนดูนะ คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือคนดู แต่ทีนี้คนก็มาวิจารณ์กัน คนดูนี่แหละวิจารณ์นะวิจารณ์ เรื่องต่างๆที่ก็ออกข่าวอะไรมาเนี่ยทำให้มีกระแสดังขึ้นมา มันทำให้เรื่องมันเนี่ยมีเรื่องคุยกันอีกเยอะใช่ไหมล่ะ มันทำให้ยุ่งวุ่นวายมันทำให้ปั่นป่วน มันทำให้ปั่นหัวคนดูไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ปั่นหัวคนดูว่าตอนเนี้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้จะมาพูดคุยเพราะว่า มันติดใจอยู่นิดๆแค่นั้นเองอยากจะพูดแค่นั้นเองเพราะว่า คนก็ตามข่าวกันเยอะแยะแต่ละคนก็พูดต่างๆนานาแต่ละคนก็พูดไม่เหมือนกันนะ พูดถึง มีหลายคนหลายความคิดเห็นหลายคำพูดและหลายความคิดเห็นนะพูดถึงนะ พูดถึงถ้าเกิดไม่มีโทรศัพท์ในมือแล้วทำได้ยังไงมันทำไม่ได้หรอก ถ้าจะแฮ็กข้อมูลเนี่ยมันต้องมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือด้วยเราต้องกดโทรศัพท์ดูโทรศัพท์ไอ้ คนตายแล้วเราต้องกดโทรศัพท์ดูรายละเอียดอะไรมันอยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหมถ้าเกิดว่าจะแฮ็กข้อมูลนะ อย่างที่ตอนที่ยึดโทรศัพท์ไปให้ตำรวจเนี่ยตำรวจก็เอาโทรศัพท์ไปเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ไป มันมีล็อกอะไรโทรศัพท์ก็ไปกู้คืนอะไรเงี้ยต้องมีโทรศัพท์จริงๆอยู่ในนั้นอยู่ในมือถึงจะทำได้เพราะต้องเปิดโทรศัพท์ดูใช่ไหมล่ะ มันเป็นแบบนี้ต้องกดอะไรอะไรในโทรศัพท์มันเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดจะโพสต์รูปน่ะมันต้องมีโทรศัพท์ในมือ ถ้าจะแฮ็กข้อมูลก็ต้องมีโทรศัพท์อยู่ในมือถึงจะทำได้อะนะพูดถึงอะนะ <laughs> บางทีคนดูคนติดตามก็ไม่รู้อะนะบางคนก็ไม่รู้ บางคนก็ไม่รู้จักอะนะไม่รู้ไปสีภาษานะบางคนนะ อันนี้ก็กินข้าวโอ๊ตเหมือนเดิมจ้ะวันนี้จะกินกาแฟแล้วก็จะกิน มีขนมประกาศแล้วก็มีไข่หนึ่งลูก เดี๋ยวค่อยกินมันยังร้อนอยู่จ้ะพี่น้องก็กินกาแฟก่อนนะคะ ว่าฉันก็ติดตามข่าวคือไม่ได้ตามแบบรายละเอียดอะไรมากมายดูแบบเผินๆดูแบบ ไม่ถึงแบบรายละเอียดมากมายแต่ว่าก็พอเข้าใจแล้วนะ แต่พอเข้าใจดูแป๊บนึงก็เข้าใจแล้ว ก็มีประสบการณ์ด้วยว่าโทรศัพท์เนี่ย เราลืมรหัส เราเข้าไปไม่ได้ไงโทรศัพท์ของเราอะนะ ทีนี้ก็มีการแบบว่ากู้คืน ลูกสาวกู้คืนให้รหัสอะไรต่างๆ เพราะว่ามันล็อกอินไว้ มันแบบว่าถ้าเกิดเราลืมเนี่ยเราจะเปิดดูไม่ได้หรือจะเปิดอะไรไม่ได้เลยจะทำอะไรไม่ได้ไงมันเป็นอย่างนี้ไง เพราะเราทำคลิปน่ะเราทำคลิปมาเป็นร้อยๆคลิปใช่ไหมล่ะ คลิปรายละเอียดของเราอะที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นอีเมลอะไร เบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆ มันอยู่ในนั้นหมดไงทีนี้เราต้องกู้คืนจ้ะพี่น้อง ทีนี้กู้คืนมาแล้วทีนี้เราก็ไม่เอาอันเก่าเราก็ลบไป เราลบไปทั้งหมดแล้วมาเริ่มใหม่แล้วก็ทำใหม่ใช่ไหมล่ะ เพราะอันเก่าเราทิ้งมานานแล้วมันนานแล้วเราไม่ได้ดูไงทีนี้คนอื่นเขาอาจจะเอาสวมรอยเราก็ได้ก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะทีนี้ก็ลบไป เราลบไปแล้วทีนี้เรามาเปิดทำ YouTube ใหม่เนี่ยเปิดทำ YouTube ครั้งที่สองนะ ไอ้เรื่องโทรศัพท์เราก็ไม่เป็นหรอกแต่ว่าเราก็พอรู้มั่ง เราพอรู้ แต่ว่าเราทำไม่เป็นแค่นั้นเอง <coughs> เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรกับโทรศัพท์มากมาย เป็นคนที่ไม่ค่อยถือโทรศัพท์ ถ้าจะทำคลิปก็ถ่ายคลิปอย่างเงี้ยอย่างธรรมดาเงี้ย เล่นเฟซดูเฟซตามโซเชียลอะไรต่างๆ เราอย่างนี้เราเซ็นรูปเซ็นอะไรทำอะไรอย่างนี้ทำได้ แต่ไปทำอะไรที่รายละเอียดอะไรมากมาย เราทำไม่ได้ไงเราทำไม่เป็นไงพูดถึงอะนะ มันเป็นแบบนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมาพูดมาคุยเฉยๆจ้า ตามสบายๆยามเช้านะคะ ไปแล้วจ้าพี่น้องแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า